เป็นจังหวะพลังบวกส่งผล บุญเก่าหนุนนำพาชีวิตรุ่งโรจน์มาฟังค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สมจิตศิษย์หนฟันธงค่ะ วันนี้มาทำนายดวงรายสัปดาห์ให้กับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ช่วงระหว่างวันที่ 28 ธันวาคม 2568 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2569 นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง มาติดตามฟังกันค่ะ การเงินนะคะ ดาวจันทร์ดาวตัวแทนการเงิน สัปดาห์นี้นะคะ โคจรอยู่ในตำแหน่งกัมมะนะคะ ลาภะวินาศและกุมจุดเกิดนะคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ โคจร พักองศากุมร่วมกันกับดาวการเงินนะคะ จึงส่งผลให้สัปดาห์นี้นะคะ ท่านมีเกณฑ์นะคะ บุญเก่าส่งผลสิ่งที่ทำไว้นะคะ จะมีโอกาสได้รับเงินก้อนที่เกินความคาดหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโบนัสเงินปันผล ค่าตอบแทน incentive ต่างๆ ในรูปแบบของรายได้นะคะ แต่พึงไม่ประมาทนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็มีเยอะด้วยเช่นกัน ให้รีบจัดการนะคะ ธุระภาระตัดทิ้งรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะ มีสติในการวางแผนนะคะ ใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบนะคะ จะนำพาชีวิตท่านไปสู่ความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ เป็นปฐมฤกษ์นะคะ ในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับการงานนะคะ ดาวพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนการงาน โคจรกุมจุดเกิด ได้ตำแหน่งเอกนรเกณฑ์ และตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะคะ ส่งผลให้ชาววันพฤหัสบดีนะคะ มีโอกาสได้คิดทบทวนนะคะ ปรับเปลี่ยนวิธีการ อันนำพาไปสู่ความสำเร็จนะคะ มีคนที่เกี่ยวข้องมาเป็นองค์ประกอบและส่วนผสมที่นำไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านนะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ ผู้บังคับบัญชาจะสนับสนุนส่งเสริมนำพาคิดร่วมกันทำร่วมกันก้าวเดินไปด้วยกันจะนำพาความสำเร็จอันยิ่งใหญ่มาสู่ทีมงานและองค์กรนะคะ รวมไปถึงท่านที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวนะคะ การคิดปรับเปลี่ยนวิธีการนะคะ ปรับเปลี่ยนช่องทาง ช่วงนี้เป็นจังหวะและโอกาสที่จะเกิดดอกออกผล เกิดความมั่งมีสีสุข เกิดความมั่นคงในด้านของการงานได้อย่างแน่นอนนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ คู่เกื้อกูล ร่วมบุญสร้าง นำพาความสุขให้ชีวิตคู่และความสัมพันธ์ค่ะ ความรักสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์ มีออร่า มีคนเข้ามาทำความรู้จักพูดคุยนะคะ ต่างอยากเป็นคนที่ใช่ของกันและกันนะคะ จงเป็นตัวของตัวเองนะคะ ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพื่อเป็นพลังดึงดูดนะคะ คนที่ใช่และยั่งยืนในความสัมพันธ์ ขอให้ท่านสมปรารถนานะคะ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ ด้วยดาวคู่โคจรกุมจุดเกิดเป็นประนะคะ ดาวประจำตัวโคจรเป็นประในเรือนคู่ร่วมกับดาวหลายๆดวงนะคะ ดาวศุกร์โคจรเล็งจุดเกิดได้ตำแหน่งมหาจักรนั่นเองค่ะ สุขภาพนะคะหมั่นดูแลสุขภาพควบคุมน้ำหนักเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้มีความสุขในการกินนะคะ ชวนเพื่อนกิน เพื่อนชวนกิน ใดๆก็ตามนะคะ หากิจกรรมออกกำลังกายที่เบิร์นพลังงานเผาผลาญแคลอรี่กันด้วยนะคะ เพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในต้นปีนี้นะคะ ด้วยดาวศุกร์โคจรเล็งจุดเกิดอยู่ในเรือนพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีโคจรกุมจุดเกิดนั่นเองค่ะ เสริมมงคลสัปดาห์นี้นะคะ อาจารย์แนะนำให้บูชาเทวดาประจำตัว คือเทวดาพระพฤหัสบดีนะคะ ร่วมกับทาสีผึ้งฟันธง พระแม่ลักษมีสมปรารถนานะคะ ให้เกิดความเป็นมงคล เกิดความสำเร็จทางด้านการงานและการเงินค่ะ สัปดาห์นี้ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดถูกใจกดติดตามเพจโหราสิทธิ์ฟันธงด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ